ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้ เรามาถึง วันศุกร์ แล้วก็บทอ่านก็ เปลี่ยนมาจากหนังสือที่เราฟัง เมื่อวานนี้ มาเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่ง เป็นหนังสือโจเอลในพระคัมภีร์เดิมนะครับ โจเอลนั้นได้เตือนประชากรของพระเป็นเจ้า ให้ระมัดระวังและเตรียมตัวที่จะไปหาพระองค์ในรูปแบบของคนที่มีสติ ท่านบอกว่าท่านผู้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าของข้าพเจ้าจงสวมผ้ากระสอบนอนสักคืน เพราะว่าที่เวทของพระบิดาเจ้าของท่านไม่มีธัญญาบูชาและเครื่องบูชาแล้ว หมายความว่าเราประชากรสมัยนั้นหันหลังให้แก่พระเจ้า จงเป่าประกาศให้มีพิธีจำศีลอดอาหารจงเรียกผู้คนมาชุมนุมกันจงรวบรวมบรรดาผู้อาวุโสและชาวแผ่นดินทั้งสิ้น ไปยังพระนิเวศของพระเจ้า อนิจจาหนอวันนั้นเพราะวันแห่งพระเจ้าใกล้เข้ามาแล้ววันนั้นจะมาเป็นการทำลายล้างจากองค์พระผู้ทรงสรรพานุภาพ วันทำลายล้างโลกดวงอาทิตย์ จะอับแสงพระจันทร์จะเป็นสีเลือดดวงดาวจะตกจากฟ้าพระเยซูเจ้าก็พูดอยู่ว่า เตรียมใจไว้ให้วันนั้นน่ะเป็นวันแห่งความชื่นชมยินดีของพวกเราที่จะจากโลกนี้ไปอย่างผาสุก แต่จะเตรียมอย่างไรแล้วพี่น้องก็เตรียมทุกวัน ทำยังไงพี่น้องก็ประพฤติถูกให้ทุกวัน ประพฤติในทางที่ถูกเดินในแสงสว่าง เพราะพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นแสงสว่างใครที่เดินตามพระองค์ไปคนนั้นก็จะอยู่ในความสว่าง และพระองค์บอกอย่าเดินในความมืดเพราะท่านจะหลงทาง มีเรื่องที่เกิดขึ้นพี่น้องได้ยินมาแล้ว หลายปีมาแล้วตั้งแต่ปี 1912 นั่นน่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวนั้นก็13ก็ตั้ง100ปีมาแล้ว 2013 นี่ก็101 ปี ก็มีเรือลำหนึ่งชื่อไททานิกซึ่งเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดสร้างมาแบบ หรูหราแล้วก็ฟู่ฟ้ามั่นคงข้างๆเขียนว่าเรือลำนี้ไม่มีทางจม ในคืนวันนั้น วันที่15 เดือนเมษายน เมื่อ101 ปีมาแล้วนั้น มีประชากรมีคนโดยสารที่อยู่ในนั้น 1,500 คน แล้วก็จมลงทะเลทั้งหมด ยกเว้นบางคนที่ได้เรือเล็กแล้วก็ กลับมายังที่เดิมแต่ทุลักทุเลมากที่สุด มีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งที่เขียนไว้ว่าเขียนมีคำถามว่า ถ้าท่านอยู่ในเรือลำนั้นน่ะ ในวันที่กำลังจะพินาศนั้นน่ะ ท่าน จะหมกมุ่นอยู่กับอะไร คือมันจะลงอยู่แล้ว ท่านกำลังคิดอย่างไรในเมื่อท่านอยู่บนเรือท่านจะไปจัด เก้าอี้อยู่บนดาดฟ้าไหมหรือจะส่องไปตรงโน้นตรงนั้นว่าตรงนี้สวยตรงนั้นสวยไหมเปล่าเปล่าเลยเวลานั้นเราจะต้องคิดถึงชีวิตของเราว่ารอดหรือตาย ฉะนั้นในชีวิตของเราพี่น้องในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติก็สอนเราว่า หลายครั้งความตายมาหาเราเนี่ย โดยที่ไม่ได้บอกอะไรมาก่อนเลย บางคนก็อุบัติเหตุบางคนก็โรคร้ายก็มากระทันหันทุกวันนี้พูดคำเดียวเวลาที่ เสียในโรงพยาบาลก็มักจะบอกว่าแผลติดเชื้อหรืออะไรต่างๆหรือว่าเชื้อเข้าในเส้นเลือด ก็เลยคำตอบของเขาก็ง่ายๆก็คือว่าคนคนนั้นจะต้องไป กระทันหันโดยไม่มีโอกาสที่จะเตรียม จิตใจหรือพบปะกับทางครอบครัวเลยเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ท่านโจแอนเนี่ยก็จะบอกกับพวกเราว่าพี่น้องครับ พี่น้องกำลังเดินทางไปสู่ชีวิตนิรันดรพี่น้องเตรียมอะไรก็เตรียมไปเถิดแต่อย่าลืมที่จะเตรียมวิญญาณของพี่น้องนั้นให้เป็นวิญญาณที่งดงามเพียงพอที่จะไปพบพระเป็นเจ้าอยู่ในสวงสวรรค์นะครับ ส่วนในพระวรสารในวันนี้ ก็เห็นชาวบ้านชาวเมืองติดตามพระเยซูเจ้าไปก็มีพวกหนึ่ง ที่อิจฉาพระองค์ เวลาที่พระองค์ไล่ปีศาจออกไปแล้วคนใบ้ก็พูดได้ประชาชนประหลาดใจแต่ไอหาเรื่องบางคนเนี่ยนะ มันคันปากยิบยิบ แล้วก็บอกว่า พระเยซูเจ้าขับไล่ปีศาจด้วยอำนาจของเบเอลเซบูล คืออำนาจ ของเจ้าแห่งผีนั่นเอง ดูสิ ทุกวันนี้ก็จะมีคนพูดเหมือนกันแล้วแหละ ว่าคริสตังเนี่ย เขา ขับไล่ปีศาจ เขาสวดภาวนา เขารับศีลศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไอ้พวกนี้ คงจะเป็นคนบาป ถึงได้ไปวัดไปวา เราไม่มีบาปสบายอยู่ที่บ้าน ดูนิยายน้ำเน่ากินเหล้ากินยา แล้วเรารู้สึก ไม่มีผีเข้ามาในตัวของเราเลยหารู้ไหมว่าที่นั่นนั่นแหละ ผีตัวโตนะครับ พระองค์ยังบอกอีกว่า อธิบายแล้วบอกเนี่ยถ้าอาณาจักรภายในเนี่ย มันต่อยกัน เจ้าอำนาจแห่งผีมาไล่ผีมันก็แย่นะสิ บ้านเมืองของมันก็พังทลาย ที่พระองค์พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าพระองค์รู้ว่ามันมีนรกอ่ะและนรกเนี่ยก็เป็นที่อยู่ของผีและมันต้องการให้คนไปอยู่ให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นมาทำงานวันหนึ่งไม่ใช่10ชั่วโมง แต่เป็น24ชั่วโมงถือโอกาสที่เราจะพลาดพลั้ง แล้วมันก็เขย่าไปเลยถีบเราลงไปเลยอย่างเงี้ยแล้วเราจะยอมหรือเปล่าพี่น้อง พระเยซูเจ้าบอกว่าเมื่อคนแข็งแรงถืออาวุธครบมือเฝ้าบ้านของตนทรัพย์สมบัติของเขาก็ปลอดภัยแต่ถ้าผู้ใดแข็งแรงกว่าเข้ามาโจมตีและเอาชนะเขาได้ก็ย่อมริบอาวุธที่เขามั่นใจนั้น และพระองค์ยังบอกอีกว่าผู้ใดไม่อยู่กับเราย่อมเป็นปฏิปักษ์กับเราใครไม่รวบรวมสิ่งต่างๆไว้กับเราก็กระจัดกระจายไป และยังเสริมอีกพระองค์ยังเสริมอีกว่าเมื่อปีศาจออกไปจากมนุษย์แล้วมันท่องเที่ยวไปในที่แห้งแล้งหาที่พักเมื่อหาไม่ได้มันก็จะมาที่เดิมแล้วเข้ามาสิงสู่ในมนุษย์คนนั้น ที่นั่นก็จะมี ความร้ายกาจเป็น10เท่า ครับอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยของพระเยซูเจ้า แต่มันก็เกิดขึ้นในสมัยของเราเช่นเดียวกัน ว่าที่ผีชอบอยู่นี่ก็คือใจของมนุษย์ และใจของมนุษย์เนี่ย อ่อนแอพอที่จะให้ผีเข้ามาเนี่ยมันก็เข้ามา แล้วมันก็จัดแจงทุกอย่างให้เขา ให้ความคิด ต่างๆ ที่จะทำให้คนคนนั้นน่ะได้ถลำเข้าไปในความชั่วร้ายมากขึ้นทุกๆวัน วันนี้5พรุ่งนี้เป็น10ลงไป20 30ถ้าหากเรารู้ตัวเรากลับใจเมื่อนั้นมันก็จะอยู่ข้างนอกใจเราแล้วก็ยืนรออยู่อย่างนั้นน่ะ เมื่อไรที่พวกเราพลาดพลั้งมันจะวิ่งเข้าไปแล้วเข้าไปอยู่ในใจของเราที่นั่นน่ะคนที่ถูก ผีเข้าไปในจิตใจของเขาเนี่ยเขาจะซ้ำร้ายกว่าเดิมอีกอันนี้พระเยซูเจ้าเตือนพวกเรานะพี่น้อง เพราะฉะนั้นอย่าให้ใจของเราว่าง คือ พยายามเสริมด้วยพลังของพระเยซูเจ้า คำภาวนาอ่านพระวาจา และมีอุดมการณ์ที่จะเดินตามพระเยซูเจ้า อย่าให้จิตใจของเราว่าง หรืออย่าถลำจิตใจของเราไปในทางที่ผิดปล่อยให้มันไปในทางที่ผิด นิดหน่อยนะวันนี้นิดหน่อยไอ้พรุ่งนี้ก็นิดหน่อย หลายนิดหน่อยก็กลายเป็นเรื่องโอละพ่อเลยพี่น้อง ดังนั้น อย่าไว้ใจตนเอง และอย่าไปเล่นกับผี ขอพระบิดาเจ้าประทานพระพรให้พี่น้อง ได้มี พลังเพียงพอที่จะ ไม่สนใจใยดีกับกิจการของมันนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์